ครับพี่น้อง มื้อนี้เอานกใหม่ออกมาแอบครับ นกใหม่อีกตัวหนึ่งที่มันครบขวบ บักขี้ดื้อครับ หรือว่าเจ้าขี้ดื้อนะครับ เอามาแอบ มาบางบ่าย 2 โมงกว่าๆ ครับ มีนกเข้าฮ่วมต้นนะครับ เป็นนกเสียงกลาง กำลังเฮียกเอาอยู่ครับ สิหมานบ่หมานพี่น้อง กำลังเฮียกเอา เจ้าขี้ดื้อครับ ใหม่แกะกล่องออกไฟแรกเลยครับมื้อนี้ มีนกเข้าฮ่วมต้นอยู่ จักสิเป็นจั่งใด หมานบ่หมานเท่านั้นเนาะ พี่น้องมาลุ้นไปนำกันครับ เนี่ยครับ ผมใส่อยู่ เนี่ย ใส่ต้นนี้ครับ นี่ เนี่ย ต้นนี้ครับ นกป่าบ่ปากครับบ้านนี้ มีแต่เสียงนกบ้านครับ เฮียกโกโก้โก้อยู่ครับ โอ้ เจ้าขี้ดื้อก็มีขัดให้เห็นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ นกป่าคูแล้วพี่น้อง นกป่าเสียงน้อยกว่าจักหน่อยครับ เอา เจ้าขี้ดื้อเฮียกเอาอยู่ครับ เป็นหยังคือยังว่าเอิ้นเจ้าขี้ดื้อติครับ โอ้ นกตัวนี้มันถืกด่างเรดาร์เขาเจ้าครับ ถืกด่างเรดาร์เขาเจ้าตั้งแต่น้อยๆ คอบ่ได้ลายครับ เขาเจ้าว่าผมมักเลี้ยงนกเขา เพิ่นเลยเอามาให้ครับ ก็เลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงแล้วมึนครับ ขันเก่งอยู่บ้านอยู่หยัง สู้นก พอได้ขวบเพิ่นก็เลยเอาเพิ่นมาครับ ลองเบิ่ง เพิ่นสิสู้นกได้ส่ำใด หานกเข้าฮ่วมก็เฮียกอยู่ครับพี่น้อง ห่างกันกับเพิ่นก็ประมาณจัก 130 เมตรนี่แหละครับ ผมนั่งอยู่ในป่ายางครับเนี่ย นั่งอยู่ในป่ายางเขาเจ้า สิคือบ่คือน้อเนาะ สิได้บายขาได้กินแห้วเนาะ โอ้ นกป่าบินเทิงขึ้นเทิงปลายพุ้นครับบาดนี้ ห่วย มาอยู่ไกลกันแท้น้อบาดนี้เนาะ ผู้หนึ่งอยู่ทางกลางๆ ต้นพุ้น ผู้หนึ่งอยู่เทิงปลายพุ้นบาดนี้ นกป่าบ่เถียงพี่น้อง เถียงแต่เข้าไปทีแรกครับ มีแต่เสียงนกต่อครับ เฮียกเอาบาดนี้ คนมาต่อดูบ่ครับเนาะนี่ เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ คือยังฮอยคนใส่นี่ล่ะครับ นกมันลึง มันลึงพะเนียดแล้วบ่จัก ใหม่เจ้าของ แต่ว่าเก่าเขาเจ้าก็บ่จักครับ เพราะว่ามีเซียนอยู่ทางนี้ก็สองสามคนพุ้นครับ ออกจากบ้านมาก็ประมาณ 2 กิโลครับ 2 กิโล เฮียกเอาอยู่ครับ เจ้าขี้ดื้อก็เฮียกเอาอยู่ แต่ว่านกป่าบ่ตอบครับ อยู่ไกลสิได้ยินบ่พี่น้อง เว้าแฮงก็บ่ได้ครับ ย้านนกตื่นพี่น้อง เฮียกเอาอยู่ เฮียกเอาอยู่ เป็นไดน้อเนาะ นกป่าคือบ่ปากน้อบาดนี้เนาะ ใส่ต้นแต้ครับ ต้นแต้กับต้นค้ออยู่นำกัน มันสองต้นมันอุ้มใหญ่ครับ ผมใส่ไว้ทางข้าง หรือมันตื่นไม้สาวบ่พี่น้อง เฮ็ดโอนต้นจิเด้อยู่ ป่องเหลี่ยมๆ ครับ ป่องเหลี่ยมๆ มันถืกแดดแล้วมันเลินบ่ มาเขาเจ้าแฮงใส่ตรงต้นอยู่ดอกเว้ยเนาะ คันมันสิเข้ามันสินี่ดีมันสิย้านอยู่บ่ ผมว่า เอาเฮียกเอาอยู่ครับ เจ้าขี้ดื้อ เพิ่นก็ได้ขวบเพิ่นนี่ตั้งแต่พุ่นล่ะครับตั้งแต่เดือนเมษาพุ่น เดือนเมษาปีกายนี่ ครับ มันครบขวบแต่เดือนเมษาปีกายนี่ล่ะพี่น้อง แต่ช่วงนั้นมันเพิ่นต่อบ่ได้ครับ เพิ่นกำลังคึกกำลังขึ้นก็เลยเอามา เฮียกเอาอยู่ครับ แต่ว่านกป่าบ่ตอบพี่น้อง เฮียกเยินโพดบ่เพิ่นนี่ ด่าบ่เป็นแต่สั่งบ่ หรือบ่นำเขานำเขาโลดเนาะ โอ้ย นกป่าบินออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น ออกไปอยู่ไกลกันจักสองเส้นนี่ละบาดนี่ คือบ่เนาะ สิบ่ได้กินแห้วอีกบ่เนาะผู้ขานี่ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ลอยออกมาจังแม่ โอ้ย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  ย่านบ่คือแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น ไปเฮียกอยู่ไกลๆกันพุ่นครับบาดนี่ เฮ้ย เขาห่มต้นก็อยู่ปลายๆ บาดนี้ก็อยู่ไผอยู่มันอยู่ไกลกันปักสองเส้นเลยบาดออกไปแล้ว โอ้ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้กลับบ้านซื่อๆก็สิมีหลายแล้วครับแบบนี้ เอา จังไดก็ฝาก ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขานี่เด้อพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ คนมักก็ไปคือเก่าล่ะครับ แต่เปิด YouTube ไปพ้อก็เห็นก็ กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ฝากทางพุ่นละทาง ทีมงานทางสังคมเด้อ พานต้นสายปลาก็ดีบ่าวต้น นกเขาใหญ่บันดุงก็ดีทาง FC ทางยโสธรมื้อนั้นครับ ฝากแน่ <laughs> ได้บ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่กดกระดิ่งให้แน่ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อีกหลายๆคนที่ เพิ่นติดตามผมนะครับ ช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขา บ้านเล่าหลวงครับตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเฮาพี่ล่ะครับ โอ้ ขันโยนแล้วครับบาดนี้ บ่คือดอกพี่น้อง ย้านได้เมือซื่อๆ ล่ะ เหลียวเบิ่ง เสียงเพิ่นบักเจ้าขี้ดื้อนี่ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ โดนๆ มีกุกสองห้อยเข้ามานำครับ ย้านบ่คืออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สิ 5 โมงแลงแล้วครับ เหลืออยู่ 15 นาทีก็ 5 โมงครับ อยู่ค่ำบ่ได้ครับ อยู่บ้านก็ <laughs> คันกลับค่ำก็ยากครับ ปกติก็มาเทื่อละ 2 ชั่วโมงครับ 4 โมงครึ่งก็เมือ อันนี้ก็ถ้าจั่งใดคันได้บ่ได้ก็ คันบ่ได้ก็สิมีแต่คลิปนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าได้ก็สิมีคลิปที่สองครับ ลงให้พี่น้องเบิ่ง จั่งใดก็คือสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง นะครับ คือจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าค่ำรอเบิ่งจัก 4-5 นาทีครับ จัก 10 นาที ถ้ามันบ่คือก็คลิปนี้ก็คือสิแห้วคือเก่าล่ะครับ สิแห้วคือเก่า ถ้าเข้ามามีลุ้นหรือได้โชคได้หมาน ก็สิอัดคลิปที่สองลงให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นคลิปที่สองต่อไป จั่งซั้นกับผมกับเจ้าขี่ดื้อออกฝึกเทื่อแรก ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ จั่งใดก็ช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขานี่ล่ะนะครับ กับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ